นี่ถั่วโซนหน้าบ้านนะคะ กำลังสวยเลยค่ะฝักสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวย สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กองอยู่ตรงดินนะคะ ที่ออกกองอยู่ตรงดินมันก็ไม่ค่อยสวยมันก็งองอเนาะมันไม่เหมือนอยู่บนค้าง ค้างสวยเลยค่ะ เนาะ สวยเลยนะคะ นี่ค่ะ มือข้างเดียวนะคะ สวยเลย ตรงนี้ยังไง ตรงนี้มืออีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ค่ะสายพันธุ์นี้ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ สายพันธุ์นี้จะออกเป็นสีขาว นี่ค่ะ ก็สวยอยู่เหมือนกันเนาะ โอเคอยู่นะคะ นี่นะคะ นะคะจับกล้องดีๆ เอาไว้ทำพันธุ์เนาะ เดี๋ยวมาดูข้างนี้มั่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะสายพันธุ์สีขาว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เก็บไว้ทั้งสองสายพันธุ์ทั้งสีเขียวแล้วก็สีเนี่ยสีขาวนี่ออกมาจะขาวหน่อยๆนะ ตอนนี้ลมรู้สึก พยากรณ์ว่าฝนจะตก รวดเดียวห้าวันติดต่อกันไม่รู้จะ ตกหรือเปล่าตอนนี้ยัง เห็นแดดออกแล้วนะคะ ตอนแรกๆตื่นมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้แดดออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว กลับมาตรงนี้กันนะคะ มาดู นี่คือโซนหน้าบ้านนะคะ โซนหน้าบ้านตรงนี้เป็นที่ของคนหน้าบ้านเขาให้ทำ อ่าของยาแก้วจะมีข้างหลัง ข้างหลังแล้วก็ ข้างๆบ้าน ก็ยังมีสวนเก่าอีกที่บ้าน หลัง ที่ย้ายมาที่เมื่อก่อน แล้วตอนย้ายมาตรงนี้อยู่ที่นี่ได้ปีนึงแล้ว บ้านเก่าก็อยู่ตรงโน้นก็มีมีสวนเด็เป็นสวนที่เขาให้ทำฟรีเหมือนกันค่ะ <coughs> มะเขือ นี่เห็นไหมคะเห็น เห็นตรงที่กั้นเสาที่ดอกไม้ ดอกดาวเรืองเห็นไหมคะเนี่ย นะไปทางโน้นก็เป็นของที่ของ ของยาแก้ว นี่ค่ะเห็นไหมคะที่หลัก หลักตรงนี้ค่ะหลักไปตรงนั้นก็เป็นที่ของยาแก้ว ก็ ตรงนี้ก็เป็นที่ของคนหน้าบ้าน มะเขือเทศ เราไปดูมะเขือเทศกันนะคะ อืมมะเขือเทศอ๋อ เริ่มสุกแล้วนะคะ ค่ะ ข้างๆบ้านเปิดเครื่องทำอะไรไม่รู้ดัง พอดีเขา ทาสีบ้านแล้วเปลี่ยนหลังคาบ้าน ซ่อมบ้าน สองสามวันมาดะดังมาก ตอนนี้ลมมาแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะโซนหน้าบ้านประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ